ก็ตรงกับหิวเขาอะ
เป็นไหนวะเนี่ย
อืม
โอ้ อืม แต่แสบค่ะอีพ่ออีแม่ข่อยเลย นี่ครับ
เบิดบ่สองคำ
อืม
เบิดบ่
ผมอยากอิ่มล่ะ ว่าจะกินได้สองหัว กินได้คนเดียวคือเดียวโอ้โหเทีย
<coughs>
โอเคตำบักหุ่งไหมครับ
อืม
ตำบักหุ่ง
เฮ้ย
มากหลาย กินได้คนเดียว
ปูเสือปูเปียเสือครับ ของแซ่บอยู่ร้านเนี้ย อืม อืม หมดครับ เอาหมด ไหม แต่วันที่ไปกินเลี้ยงเขามีมีซอยจุไหม พี่หมู ก็ไม่เห็นมา เขาข้าวเบาบ่
ได้กินก้อยอยู่
ใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้ไปตัวถึงอาจารย์น้องเตีย อืม แล้วมันหมดเลย อ่ะต้มยำหมดไหม อร่อย ประกอบบ้านเราเนาะ
ใช่
นี่ ก้อยใส่ไหม บ้านหนูใส่ไหม
แต่พี่บอกว่าใส่แล้วไม่อร่อยแต่หนูว่ามันอร่อยดีนะ
เนาะ
โอ้นี่ผมค่ะพี่น้องเลยคุณแว่นบ่กล้าสู้ เพราะว่าสู้บ่ได้
ของแท้เนี่ย
จั่งใด ผมตายบ่เรื่อง
ผมตายเปล่าเรื่อง
พ่อใหญ่นี่เล่นแต่โทรศัพท์น่ะ
เฮ้ยไปล่ะ
พ่อใหญ่นี่แหละ
โอ้เจ้านี่เนาะ เบิ่งหน้าเราดู
เอา
<laughs> นี่เขาเราเป็นผู้จัดการวงบ่
ผู้จัดการวงครับ
อืม
กลางกองทัพ
แต่บ่แต่บ่ทำหน้าที่อะ
เออสุดใจว่าเจ้าเนี่ย
เอาไปกับช่วยเขา เฮ็ดกับข้าวเนาะ
โอ้แล้วต้องไปเปลี่ยนแล้วเป็นพ่อครัวซะนะเนาะ โอ้ยเนาะ แต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการวงบ่เฮ็ดหน้าที่บัดนี้ต้องไปเป็นพ่อครัวหน่อยเนาะ เอาบ่เจ้า เป็นพ่อครัวประจำวงบ่ อืม